ครับนี่คือหนึ่งเกมที่ เป็นเกมที่ตื่นเต้นครับและเป็นเกมที่คุณผู้ชมต้องไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเอาง่ายๆคือสรุปเลยก็คือเฮียมองว่าโปรตุเกสมีดีกว่าเยอรมันถูกไหม
ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาเพลงนี้ใช่ไหมที่ให้โปรโมทอะที่ให้ร้องก่อนอะแล้วที่บอกว่า
แม่งไม่ตรงกันที่บีฟ
แม่งบีบทำเหี้ยอะไร
ยูโร
จ้างมาทำงานจ้างมาเป็นพนักงานทำความสะอาดให้ต้อนรับลูกค้าไอ้เหี้ยนั่งเฉยๆแล้วกูนี่เจ้าของร้าน
ตกลงใครเฮียวะเนี่ย
ใครเฮียใครเฮียกันแน่
อ่ะตกลงใครเฮียอ่ะมานั่งก่อนมานั่งอ่ะนี่มานั่งถ้าน้องๆดูแล้วไม่รู้เนี่ยใครดูภูมิฐานครับใครดูแล้วเป็นเฮียที่สุด
น่าจะตากล้องอ่ะ
ใช่แต่กล้องเนี่ยหันก็อะไรอะไรอีกแล้ว เปิดร้านได้แล้วเฮีย
โอ้ย
โอเคเฮ้ยกูว่าของในร้านแม่งร่อยหรอ เห็นเมียฝากของด้วยว่าจะไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหน่อย
เฮ้ยไปซื้ออะไรบ้างฮะ
ฮิตาปิ
ที่มันเปิดปุ๊บมาติดอะไรอีกแล้ว ที่มันเปิดปุ๊บมาติดปั๊บเปิดปั๊บมาติดปุ๊บเปิดปีแล้วบีบปิ่ม จบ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 
เอาเข้ารายการครับพี่
โอ้แต่ว่ามาถึงตรงนี้เราคุยกันมาหลายรอบแล้ว
ทำไมอ่ะ
ต้องคุยกันเกี่ยวกับบอลยูโรผมเชียร์ชาตินี้เลย
เอาแน่นอน
ชาตินี้
เฮียบอกอยู่แล้วว่ามาร้านเฮียเนี่ยมาคุยเรื่องฟุตบอลยูโร
ครับ ใช่
แล้วก็ฟังทัศนะของเฮียเพราะคำพูดเฮียเนี่ยเชื่อเฮียรุ่งแน่นอน
ใช่ แต่ว่าผมเชียร์ชาตินี้
อะไรอ่ะเดี๋ยวโทษมึงนานแล้วนะคือแบบไม่มีใครทักใช่ไหม
แป๊บนึงนะมึงอะสายมุ่งเลยคือเหมือนมึงแบบตั้งไว้แล้วมึงจะพูดอะไรอ่ะกูมุ่งให้จบก่อน เดี๋ยวค่อยแวะมาหาไอ้เฮียนี่ขอมุ่งก่อน
เดี๋ยว ให้จบก่อน ครีเอทีฟน้องใหม่ผมขอทดสอบรายการสดเลยอ่ะพักยังไงให้ฮา
นี่เลยผมเชียร์นี่เลยนี
เฮ้ยโอ้โหชาตินี้ได้ชั้นนำของยุโรปเลยนี่หว่า
่
ใช่เลยไออาร์เจนตินา
อ่ะโอเคเรามาคุยเรื่องเยอรมัน
โอเค
ฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอนั้นคิดยังไงมีแต่ตัวหรือหัวใจเพราะฉันนั้นเดาไม่เป็น
เอาสู้หน่อยสิสู้หน่อย
เอาเข้ารายการครับพี่
โอ้โหเฮียครับหลายวันที่ผ่านมาผมประกอบการเรานี่ถือว่าใช้ได้
แน่นอน
อยู่ในขั้นว่าพอประมาณพูดมาขนาดนี้แล้วเอาชนกันซะหน่อย
อ่า อ้าว
แล้วผมชนได้ไหมเนี่ย
เอาคุณนะนี่ไง
อ๋อโอเค
ถ้าชนไม่ได้กันระยอง
ได้เลยมา
ปวดหัววะ โอ้ปวดหัววะไอ้เหี้ยเอ้ยปวดหัวกับผับนี้ว่ะ ผับนี้ไม่ปวดหัวที่ผาย
ไอสัตว์ยังไม่ทันแดกเลยนะ
สรุปเลยนะ
อ่ะ
วันนี้เรามาคุยกันนะเรื่องเยอรมันโปรตุเกสดีกว่าเฮีย
ครับผม
เฮ้ยใส่เสื้อมานี่
อืม
คิ้วโก้หน้ากลมผมยาวจ้องตาโอ้โหนี่มันอินซีเล็กนี่นา
อืม
คือกูกำลังรู้ว่ามึงเล่นอะไรของกูวะ
เออ
ไอ้แต่แล้วกูจะไปท่อนไหนวะ
เออ
แม้วันนี้เฮียจะใส่เสื้อเยอรมันนะในเกมไอวิวแต่จะบอกว่าเฮียพูดเลยเยอรมันไม่น่าจะได้เข้ารอบในนัดนี้คือได้เข้ารอบอะแต่มันไปเข้าอันดับ3ที่ดีที่สุดอะมึงเข้าใจไหมคือมึงได้ดูเกมกับฝรั่งเศสไหม
ครับผม เอ้า ดู
แม่งสู้เต็มที่มีโอกาสยิง10 ครั้งเข้ากรอบไปเพียงหนึ่งมึงดูบัคฮุมเมลแผงหลังอะโอ้โหอีกนิดนึงคุณนึกว่าชราแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ย
ตามเอ็มบัปเป้ไม่ทันแล้ว
มันโอ้ใครจะทำอะไรมาเป้ทันน่ะ
มัน หมดยุคแล้วกูเลยคาดว่าเยอรมันไม่น่าจะไหวยังไงเนี่ยน่าจะต้องไปลุ้นแบบสุดท้ายมึงดูกองหน้าดิไอ้เหี้ยหาทะเบียนราษฎร์ยังไงก็ไม่เจอเขามันไม่มีมันไม่ได้ส่งมา
เออ ก็เขาไม่ยอมจัดลงอ่ะเขาไปเอานาบี้ไปด้านหน้าเป้าอย่างนี้
ก็แวร์เนอร์มันเล่นไม่ดีมึงไม่ได้ดูเชลซีเหรอมันยิงได้ไม่ค่อยดีเขาก็เลยไม่จับมันลงคือถ้าเอาแวร์เนอร์ลงกองหน้าก็เหมือนมีกองหน้าเขาก็เลยมันลงมั่งเลย
แต่มัน อ่ะถ้ามึงด่าขนาดนี้มึงใส่เสื้อมาทำไมอ่ะงงตรงนี้แหละ
กูให้กำลังใจแ
อ่
เออ
ละกูก็คาดการณ์ว่าเขาไม่ตกรอบ
า
เออ
อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าแบบดีสุดที่กูเชื่อนะเข้าอันดับ3ที่ดีที่สุดแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆโยอาคิมเลิฟอาจจะวางบอมไว้พลังขี้มูกอาจจะหมดไปแล้ว
เออ เอา มึงได้พลังอื่นได้ปะวะอ่ะแล้วถ้ามองมุมอย่างเงี้ยดูแล้วมันมีปัญหาเยอะมากเลยไปเจอกับโปรตุเกสที่ฟอร์มพี่โดนเนี่ยโอ้โหเป็นไงทำลายสถิติเอาสถิติเอา
มึงรู้ไหมวิธีที่โปรตุเกสจะใช้ในวันนี้มันทำอะไรตามโต๊ะโค้ชโปรตุเกสนะใช้แผนใหม่เลย
อ่า
อะไรอ่ะ
สั่งการให้ Ronaldo
เออ
หยิบโยคิมเลิฟไปซ่อน เหมือนน้ำอารมณ์อะ
เออเออ
มูลค่าเยอรมันหายไม่มีใครสั่งการแพ้
เออเออ เออ ฮัลโหลครับจ่าพาเฮียผมไปตรวจเยี่ยวด้วยครับหลอนแล้วครับผมว่าหนักแล้วครับ
กูมุกเล่น
ยังไงอ่ะเนี่ยมันจะรับมือกับโปรตุเกสยังไงในเมื่อโปรตุเกสโอ้โหร้อนแรงจัดๆ
ไอ้กู จะฟังเรื่องโปรตุเกสใช่ไหม คือโปรตุเกสเนี่ยนะเกมแรกเนี่ยนะมึงเห็นไหมมันเริ่มเกมลุกเนี่ย น่ากลัวอย่างกับผีปอบแต่ดูดีๆมามันไม่ได้ประตูกลางเกมก็หมดมุกแต่พอมันเปลี่ยนโจต้าออกมาคนเดียวเนี่ย
โอ้โหเป็นไงโชต้าเป็นไงสุดยอดนักเตะเป็นไงเล่นอยู่คนเดียวก้มหน้ายิงอยู่คนเดียว
แม่งไม่มองเพื่อนเลย
เออไม่เอาอะไรเลย
โดแม่งทำเงี้ย
อ๋อคือกูยืนอยู่
เออมันเต้นมึงให้มันเต้นเหรอให้มันเต้นอยู่เหรอมันอยู่เงี้ยเหรอ
ร้อน
เอามันเต้นยังไงมันเต้นยังไงเอ้ยไม่รู้ไงมันเต้นยังไงเหรอดูหน่อย
เต้นอย่างเงี้ย
ใช่เหรอท่านี้เหรอ
เออโลตา
มันมีท่าไหนบ้างอ่ะท่านี้มีป่ะ
ก็มีอย่างเงี้ย
ต้องสู้เนาะ
เออ
เอาง่ายๆคือสรุปเลยก็คือเฮียมองว่าโปรตุเกสมีดีกว่าเยอรมันถูกไหม
เฮียคิดว่าวันนี้โปรตุเกสจะไม่แพ้แล้วกันนะเกม
โอ้
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ปัดแมงวันนี่ปัดแมงวัน
จัด อะไรวะเนี่ย
ก็ใครที่แขกที่ผ่านมาก็เชียร์ตามเขาเฮียเขาได้สรุปแล้วก็คือไม่แพ้
ไม่แพ้มั่นใจ
เฮ้ยที่ผ่านมาเรามีเกมหมดเลยนี่
เฮ้ยมีบทแล้วเหรอโอ้โหนั่ง
เออ
เอาไว้เอาไว้
มองนาน
วันนี้เราก็มีอีกแล้ว
มีอะไร
มีอะไรอ่ะมีอะไร
กัปตันยูโรเอาขึ้นมา
คุณผู้ชมครับ
ครับ
ประเด็นคือจะชะลอทำเหี้ยอะไร
ครับนี่คือหนึ่งเกมที่ เป็นเกมที่ตื่นเต้นครับและเป็นเกมที่คุณผู้ชมต้องไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ทัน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 เอา
นั่นก็คือ
เอาไปอีกอันหยิบสิ
เป็นไบโพล่าป่ะพี่
ไปหาหมอแล้ว
ผมทำไมหมอไม่อยู่
ครับ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเล่นข้ามช็อตกันไปหมดพวกมึงเนี่ย
กติกานะครับพี่ๆเฮียจะเป็นตัวแทนโปรตุเกส พี่เกมนะครับเป็นเยอรมัน สิ่งที่พวกพี่ต้องทำคือเสียบดาบเข้าไปเรื่อยๆเสียบดาบเข้าไปเรื่อย กัปตันยูโรเด้งมาทีมนั้นแพ้
อ๋อนี่คือการเสี่ยง
เข้าใจแล้ว ผมถือหางโปรตุเกส
อ่ะผมถือหอยเยอรมัน
อย่าหางก็พอ
เอ้ยไม่ใช่
อ๋อโทษ
ถือหอยไม่ได้นะต้องเสียบ
อุ้ย
อันนี้ต้องเสียบ โปรตุเกสก่อนนะ
โปรตุเกสก่อนเลย
โปรตุเกสดาบแรกเอ้ย
เยอรมัน
เออ
เสียบแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้ยเอาว่ะโอ้ โปรตุเกส โปรตุเกส
เอ้ยโปรตุเกสแพ้กัปตันบอกว่าไม่เอาไม่ไหว กับ
สรุปแล้วว่าวันนี้กัปตันทำนายว่าโปรตุเกสจะแพ้เยอรมันนะแม้มันจะขัดกับความเชื่อผมก็ตาม
แต่เราจะเชื่อกัปตัน
เชื่อกัปตันและก็มุ่งมั่นว่ากัปตันจะทำนายผลถูก
ถูกต้อง
เลือกอะไรตรงข้ามทั้งหมด ตั้งแต่สกอตแลนด์แล้ว ชิบหายบอกจะเอาสกอตแลนด์อังกฤษเถอะขาด สรุปแล้วนะครับโปรตุเกสจะพ่ายแพ้เยอรมันตามการทำนายของกัปตันยูโรของพวกเรา
ครับ
ก็เรียบร้อยวันนี้ขับของเราแต่ว่าก่อนจากกันไป
ครับผม
เช่นเคยเฮียจะทายหรือจะให้ผมทาย
มึงทายดีกว่าวันนี้
อะไรนะ
มึงทายดีกว่าวันนี้
กูทายอีกแล้วเดี๋ยวกูโดนด่าอีกแล้วนะตีมึงเนี่ยเอางี้ดีกว่าให้รุ่นใหญ่ทายกับเฮียดีกว่าอาจจะได้ฉายๆว่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมไปนั่งล่างไง
โอ้โหนี่รุ่นใหญ่เลยเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยรุ่นใหญ่เอา
มาเดี๋ยวกูถอดหมวกเป็นเกียรติให้รุ่นใหญ่เลยเนี่ย
ผมมีคำถามมาถามกับเฮียครับ
มึงถามมา
นักเตะคนไหนขี้งอน
นักเตะคนไหนขี้งอนโอบาเมยอง
ผิด
อะไรอ่ะ
มาดูเอลน้อยเหรอ น้อยไหมล่ะ
มึงถามมาอีก
ถามมาอีกนักเตะคนไหนขี้เลี่ยราดมากูอยากตีแล้ว
โอ้ย คุณผู้ชม
ตีโมแวนเนอร์
ผิด
อะไรอ่ะ
โทมัสมูลเลอะ นักเตะคนไหนชอบอันขี้
เฮีย
เอาแล้วเอาแล้วต่อไปสักคนหนึ่งต่อไปสักคนหนึ่ง
เอาดิ
มัดฮุมเมล
ผิดโจชัวคามิบ
ขมิบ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 
ถามมา
นักเตะคนไหนชิวกว่าเบนชิวจัง
เบนชิวเวล
ผิด
อะไรอ่ะ
ก็เบนาโดชิว
เสียงเป็นไรอ่ะก็เป็นไร
ไม่ได้ใช่ได้เกี่ยว
ใครอ่ะ
เบนาโดชิวกว่า
อุ้ยอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีตีหนักๆตียังไง
นักเตะคนไหนตามบอล
เมซุตโอซิล
ผิดดูได้นะครับคริสเตียโน Ronaldo
ตีอย่างนี้ตีอ่ะไอ้สัตว์ตีอย่างนี้เข้าใจไหม
ปิดกูกลัวไอ้เหี้ยกูกลัวแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไปเหมือนกันปิดร้านเจอกันใหม่
กูกลัว ปิด
ปีนี้ 2021 เปลี่ยนเป็นตัวโดนแล้วนะครับ